สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้เป็นช่วงของการขายของนะครับมื้อนี้ผมจะมานำเสนอ โน๊ตบุ๊กมือ 2 ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งสเปคบ่ขี้ร้ายแน่นอนนะครับ กับโน้ตบุ๊กที่ผมนำมาจัดจำหน่าย มื้อนี้นะครับเป็น Acer ครั้งก่อนนะครับผมได้เอามาจำหน่ายไปแล้ว 1 เครื่องราคา 2,990 บาท แต่ในมื้อนี้นะครับ ตัวนั้นมันมีตำหนินะครับ คือมันจะแตกนะครับ ตัวนี้นะครับตำหนิค่อนข้างน้อยนะครับ ต่างจากตัวก้อนนี้ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Acer รุ่น Travelmate นะครับ P243 นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่นเดียวกันบ่ผมกะ ลืมเบิ่งนะครับว่ารุ่นเดียวกันบ่ Travelmate P243 ถูกต้องนะครับ รุ่นเดียวกันครับ เป็นโน้ตบุ๊ก ขนาดจอ 14.0 นิ้วนะครับ ราคาตัวนี้เปิดราคาให้ก่อนเลยนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 3,990 บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ได้ยังแน่ได้ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์นะครับ ของ Lion นะครับ ของ Lion นะครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ครับ สายค่อนข้างยาว สายยาวเลยทีเดียวครับ ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็สภาพค่อนข้างดีครับ นี่เบิ่งกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นฮอยมือผมจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งลงโปรแกรมเพิ่งเซตนะครับ เมาส์ตัวนี้ใส่ได้นะครับ เมาส์ตัวนี้ใส่กันได้ คีย์บอร์ดใส่กันได้ดีเบิดทุกปุ่มนะครับ สภาพค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวย นี่คือด้านหน้านะครับบ่มีจุดใดแตกเลยนะครับบ่มีจุดใดแตก จอครับ นี่ 14.0 นิ้วนะครับ Acer Travelmate P243 นะครับ CPU Core i5 นะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับจะเกิดในยุคของ Windows 7 แต่ว่าผมติดตั้ง Windows 10 Pro ให้นะครับ กับตัวนี้ ราคา 3,990 บาทนะครับ ราคานี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็สภาพนี้ บ่มีเมาส์นะครับบ่มีเมาส์แถมบ่มีกระเป๋านะครับ ผมได้มาจังใดก็ขายจังสั่นนะครับ นี่ครับสภาพด้านข้าง สวยๆครับ สภาพ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ จะมีจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนี่ ตรงนี้มีตรงนี้ครับ ตรงเขี้ยว ตรงช่องระบาย ความร้อนนะครับ ตรงช่องพัดลมนี่เขี้ยวจะหักไป2เขี้ยวนะครับ ตรงนี้จะบ่ได้มีผลนะครับ จะบ่ได้มีผลกับ กับการใช้งานนะครับบ่ได้มีผล ซึ่งมันเป็นช่องระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับด้านนี้จะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็พอร์ตแลนนะครับตรงนี้ช่องพัดลมระบายความร้อนแล้วก็ พอร์ต VGA นะครับพอร์ต HDMI มี 2 รูปแบบเลยนะครับให้เลือกใส่แล้วก็มีพอร์ต USB 3.0 นะครับ มีพอร์ตไมค์นะครับเป็นแจ็ค 3.5 มิลแล้วก็พอร์ต phone หรือหูฟังนะครับแจ็ค 3.5 มิลเช่นกัน ด้านหน้านะครับก็จะมีช่อง นี่ครับเขาปิดไว้อยู่ มีตัวปิดไว้นะครับช่อง card reader ครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น พอร์ต USB 2.0 2 พอร์ตแล้วก็ถาด DVD นะครับใส่งานได้นะครับ ใส่งานได้ ส่วนด้านล่างของเครื่องครับนี่ตามที่เห็น ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวครับสภาพ ฮอยขีดข่วนก็มีนิดหน่อยครับบ่ได้มากมายแล้วก็บ่ได้ชัดเจนนะครับบ่ได้ชัดเจน บ่ได้มากมายแล้วก็บ่ได้ชัดเจนกับรอยขีดข่วนซึ่งก่อนที่จะจัดส่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ 3,990 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ผมก็สิขัดน้ำยาให้อีกนะครับมันจะเหมือนไม้เลยนะครับถ้าขัดน้ำยา โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับท่านจะเอาไปใส่กับงานเครื่องเสียงของท่านนะครับเอาไว้เปิด sound เปิดเพลงนะครับเปิดคาราโอเกะ ใส่งานได้สบายครับ ตัวนี้ 3,990 บาทแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ เอาเป็นว่าตีเป็น แบตบ่เก็บไฟนะครับซึ่งมันจะมีอยู่นิดหน่อยครับเอาเป็นว่าบ่เก็บไฟแล้วกันนะครับราคานี่ 3,990 บาทได้อะแดปเตอร์ นะครับแล้วก็ บ่ได้แถมเมาส์นะครับบ่ได้แถมเมาส์ถ้าแถมเมาส์นี่ผมคงจะจุกเลยนะครับบ่ได้หยังเลยแล้วก็กระเป๋าบ่มีนะครับโน้ตบุ๊กราคาระดับนี้ บ่มีกระเป๋ามานำนะครับสภาพดีๆแบบนี้นะครับเล่น eXtreme ได้ที่สำคัญเข้าไปโปรแกรมแล้วมีตัวใดที่ผมแถมไปนำนะครับท่านจะ ผมว่านะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ท่านจะซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปใส่งานนะครับกับงานเครื่องเสียงของท่านได้เลย 3,990 บาทเดี๋ยวไปเบิ่งการเปิดเครื่องกันต่อไปครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับกับ ข้อมูลกับโน้ตบุ๊ก Acer Travelmate P243 ตัวนี้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อของท่านนะครับตอนนี้ผมได้เสียบอะแดปเตอร์แล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่า ด้านล่างด้านหน้านี่นะครับจะขึ้นไฟ สีส้มนะครับตรงรูปแบตก็คือกำลังชาร์จนะครับก็แนะนำให้ ท่านเสียบ แบตเตอรี่นะครับ เสียบที่ชาร์จนะครับตลอดนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่บ่เก็บไฟนะครับ ราคานี้นะครับ 3,990 บาทกับสเปคนี้เลน eXtreme Hard Rock ชุดแสดงสดได้สบายแต่นะครับใน 3,990 บาทผมจะให้ตามนี้นะครับโปรแกรมมีอย่างแน่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเปิดเครื่องกัน ส่วนสเปคนะครับสเปคต่างๆนะครับจังเบิ่งกันอีกที่หนึ่ง CPU Core i5 นะครับ Hard Disk 500 GB นะครับ RAM 4 GB เป็น Windows 10 Pro นะครับและมีโปรแกรมพร้อมใช้งานกันเลยเกี่ยวกับเครื่องเสียงบ่ว่าจะเป็นโปรแกรม Winamp นะครับไว้เปิดซาวดนตรีซาวเพลงต่างๆ แล้วก็โปรแกรม eXtreme Crack นะครับผมจะลงโปรแกรม eXtreme Crack ให้นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน2 แล้วก็บ่ได้ใส่ Hard Lock นะครับแต่ไฟล์เพลงนะครับเพลงผมอัพให้จากอดีตถึงปัจจุบันไปเลยนะครับแล้วก็ Sound Font SF ธรรมดาท่านอาจจะไม่ชอบนะครับถ้าท่านอยากจะอัปเกรดเป็น รุ่น eXtreme Hard Lock ก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับตามราคา นะครับ 3,500 บาทนะครับสำหรับ eXtreme Hard Lock นะครับชุดหนึ่งนะครับพร้อมใช้งานพร้อม Sound Font Banana นะครับหรือว่า Sound Font แสดงสดของอาจารย์กล้วยนะครับส่วนโปรแกรมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเจาะเข้าไปใน ตัวหน้าจอเพื่อความชัดเจนในการ รับชมนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อไปครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับในโน้ตบุ๊กนะครับมาเบิ่งสเปคของเขาคลิกขวาที่ This PC นะครับแล้วก็คลิกซ้ายที่ Property ตัวนี้เป็น Windows 10 Pro นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ CPU เป็น Intel Core i5 ความเร็ว 2.5 GHz นะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเล่น eXtreme ได้ไหลลื่นแน่นอนนะครับ4 GB นะครับสำหรับแรมแล้วก็ Hard Disk เป็น Hard Disk ธรรมดา 500 GB นะครับถ้าท่านอยากจะอัปเกรดเป็น SSD ก็บวกเพิ่มตามราคาของ SSD นะครับผมสามารถที่จะอัปเกรดให้ได้แล้วแต่ท่าน แต่ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับก็คือ สภาพตามนี้สเปคตามนี้นะครับมีอย่างแน่ที่ผมติดตั้งให้มีโปรแกรม AnyDesk นะครับ ไว้ถ้ารีโมทจัดการให้นะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถที่จะรีโมทจัดการให้ได้ มีโปรแกรม GOM Player สำหรับเปิดคลิป นามสกุลต่างๆได้เบิดนะครับ แล้วก็ Google Chrome นะครับ Winamp นะครับเอาไว้เปิดไฟล์เกี่ยวกับ MP3 นะครับเปิดเบิ่งก็ได้นะครับแล้วก็โปรแกรม Adobe Audition นะครับเกี่ยวกับบันทึกเสียงตัดต่อเสียงตัดแต่งเสียงกับโปรแกรมนี้สามารถใช้การได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือ Photoshop นะครับตัดแต่ง ภาพนะครับแล้วก็ Bandicam นะครับก็ผมใช้บันทึกหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับผมก็ติดตั้งลงไปนำ มี Sound Easy Sound FX นะครับเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ Sound Effect ต่างๆนะครับแล้วก็ Sound ดนตรีต่างๆ ที่จำเป็นในพิธีการนะครับก็ จัดลงไปให้นำโปรแกรม Format Factory เป็นโปรแกรมแปลงไฟล์นะครับแปลงได้หลายนามสกุลเลยทีเดียวครับ Kara Player นะครับก็คือ eXtreme เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน Crack นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ท่านรับชมนะครับถ่ายคลิปแล้วก็มีไลน์มีโปรแกรมอื่นๆนะครับรวมไปถึง Sound นะครับตัวนี้ ซาวบรรเลงนะครับเป็นลายพิณของอาจารย์ตุ้มนะครับค่อนข้างที่จะหลาย ลายเลยทีเดียวผมจัดให้นะครับเอาไว้จะเปิดกับโปรแกรม Winamp นะครับกับฟังเบิงนะครับ นี่คือโปรแกรม Winamp นะครับ ผมเซตค่าไว้ให้นำนะครับตอนนี้ผมใส่เมาส์ pad จากตัวโน้ตบุ๊กนะครับใช้งานได้ดีครับไหลลื่นนะครับใช้งานได้ดีบ่ได้สะดุดบ่อันนี้จักเม็ดนะครับใช้งานดี นะครับ นี่คือโปรแกรม Winamp นะครับ นี่คือไฟล์ ลายพิณต่างๆที่จำเป็นนะครับบางที่บางงานก็จำเป็นในการเปิดใช้งานอยู่นะครับเอาเปิด Color Player เบิ่งกันนะครับว่าผม ให้ไปจากไหนแน่นะครับ เปิด double click ขึ้นมานะครับก็รอสักพักครับ เป็นไฟล์เพลงที่อัปเดต ถึงเดือนพฤษภานะครับอัปเดตถึงเดือนพฤษภา เอาเพลงยังล่ะผมยันติดลิขสิทธิ์นะครับเอาเพลงยัง ทดสอบงานเพลง ยังดีล่ะที่บ่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมยานเปิดไปแล้วติดลิขสิทธิ์ปั๊บเลยอย่างสินะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนบ้างแล้วกันนะครับนี่แหละประมาณนี้ครับพวกนี่ครับนามสกุล ไอ้รหัสเพลงนะครับที่ผมจะจำหน่ายคือพ่อพันนะครับก็จะได้ไปนำ เดี๋ยวหาเพลงที่ นี่เอารถแห่ได้วะลองเมืองจักนิดจักหน่อยนะครับกับเพลงนี้ มาฟังเมืองครับ กับซาวฟอน ซาวฟอนถ้าท่านบ่มักนะครับท่านไปเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ตัวนี้ผมลงให้นะครับเป็นตัวซาวฟอนธรรมดา SF นะครับ แต่ผมก็ว่ามันเสียงดีหรอก เอานี่คือตัวอย่างนะครับกับ eXtreme เวอร์ชัน2นะครับรุ่น crack นี่ครับ เวอร์ชัน2.0.0.38 นะครับที่ผมแถมให้ไปในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับราคา 3,990 บาทพร้อมจัดส่งแต่นะครับบ่มีประกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นโน้ตบุ๊กมือ2นะครับผมบ่มีประกันให้นะครับต้องทำความเข้าใจกันตามนี้นะครับบ่ได้มีประกันให้นะครับกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ Acer Travelmate P243 นะครับเล่น eXtreme ได้สบายๆแล้วก็แถม eXtreme รุ่น crack ไปนำเลยนะครับแล้วก็เพลงอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เล่นได้คือกันนะครับออกงานได้คือกันซ้ำนี่นะครับท่านก็ อาจจะ ประหยัดงบไว้นะครับ ที่บ่ต้องการใส่ eXtreme Hard Rock นะครับเนื่องจากว่าจะมีราคาสูงสำหรับ eXtreme Hard Rock นะครับก็ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่อง Hard Rock นะครับแพงนะครับ Hard Rock 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ sound font ตัวละพันนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับอาจจะใส่ Color Player นะครับก็ออกงานได้แล้ว นะครับตัวนี้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ 3,990 บาทนำไปใส่การใช้งานได้เลยนะครับกับ งานเครื่องเสียงท่านนะครับท่านอยากให้ผมลง preset ลงโปรแกรม Control XR ผมก็สิลงให้นะครับว่าแต่ท่าน ต้องการเครื่องนี้นะครับผมก็สิจัดการลงให้เพิ่มให้แล้วก็ลงเอา preset ก๊อปไปให้นำนะครับแล้วท่านเอาไปลงเชื่อมกับมิกเซอร์ของท่านต่อไปอีกก็ได้คือกันนะครับบ่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับบ่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือนะครับท่านจะอยากได้ preset พวก cross นะครับอย่างเช่น Marani DPA 20P Marani DPA 20 RTA หรือรุ่น Plus ก็แล้วแต่นะครับผมจะลง preset ไปให้นำให้ท่านนำไปจัดการเอานะครับเพราะว่าผมบ่มี รุ่น เครื่องเพื่อที่จะมาเสียบติดตั้ง driver ให้นะครับแต่ว่าผมก็สิลงไว้ให้อยู่ นะครับกับโปรแกรม Control อาจจะท่านต้องไปเฮ็ดอีกในขั้นตอนอีกนิดหน่อยนะครับเอานะครับสำหรับคลิปนี้ มาแนะนำสิ่งดีๆราคาถูกๆกับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับระดับรากหญ้าระดับบ้านๆนะครับ 3,990 บาทครับ บ่ต้องลังเลนะครับบ่ต้องลังเล นะครับ ท่าน เบิ่งดีๆ แล้วก็ไป search เบิ่งในเน็ตนะครับ ว่ามีเจ้าใดขายเท่าใดแหน่เจ้าใดขายเท่าใดแหน่แล้วก็ เปรียบเทียบกันเบิ่งเมื่อตัดสินใจได้แล้วฟ้าวนะครับ โทรมา ฟ้าวโทรมานะครับที่เบอร์ 061-096-8011 นะครับ 061-096-8011 โทรมาสอบถามกับผมโดยตรงนะครับป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ หรือ add ID Line ก็ได้นะครับ เอาเบอร์โทรผมไปใส่ใน ID Line เบอร์โทรเบอร์นี้แหละนะครับ 061-096-8011 คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่สิ่งดีๆมานำเสนอพี่น้องเพื่อนำไปใช้การใช้งานนะครับ มีเจ้าหนึ่ง เอาไปใช้แล้วตัวนั้นราคา 2,990 บาทที่มันแตกอยู่มุมนั่นนะครับ ผมเลยขายราคา เท่าทุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ราคามันบ่ได้แตกนะครับ มันก็ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับบ่มีกระเป๋าบ่มีเมาส์แบตบ่เก็บไฟนะครับ แต่ใช้งานได้ตามนี้เลยนะครับ เอาพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ